สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม อาร์ โอ วี นะครับ หรือ Arena of Valor นะครับ วันนี้มีตัวใหม่นะครับ ชื่อโคฮาคุนะครับ แต่ตอนนี้ จี เอ็ม เปลี่ยนชื่อเป็น Aoi นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นผู้สืบทอดกรงเล็บมังกรนะครับ ก็เป็นตัวที่มีประวัตินะครับ ก็ไปหาอ่านกันได้นะครับ ส่วนความสามารถอะไรก็เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับ
Okay.
เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ beta นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟไทยมันยังไม่เข้านะครับสำหรับตัวนี้
Okay.
อยู่ในนี้หรือเปล่า สุ skill หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการฉกเนาะ น่าจะเป็นการฉกมั้ง เฮ้ยเฮ้ย อ่า หลบได้ หลบได้ก่อน ทำอะไรอะ เอลสุทำอะไรอะ อุ๊ย เจ็บเหมือนกันนะ ลืมบอกไปเลยนะครับว่าโคฮาคุตัวเนี้ยอ่อนมากๆ อ่อนเหมือนกระดาษทิชชู่เลยก็ว่าได้นะครับ คือตัวเนี้ยมันบางมากนะครับ แต่แบบถ้าเรา combo ได้ครับ combo ได้คือมันจะแบบแข็งมาก แข็งกระเหล็ก เหล็กเลยอะ มันแบบเหล็กสามชั้น ทุย อุ้ย โอ้โอ้ยเต็มเต็มเลย จึ๊บ ฮ่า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  นี่แหละ เรียบร้อย นี่แน่ ขยับได้ก่อน อย่าโอ้เจ็บ ไปแล้ว ไม่โดน ตัวนี้มันแบบเหมือนสไปเดอร์แมน มันเป็นนินจาสไปเดอร์แมน ปึ๊บ โคฮาคุนะครับ ตามประวัติบอกว่ามันเป็นน้องของไอรินะครับ เป็นน้องสาวนะครับ แต่น่าจะไม่ใช่น้องสาวแท้แบบเป็นน้องสาวที่แบบว่าฝึกมาด้วยกันนะคะแบบแต่แบบไม่ใช่แบบแท้ๆแบบไม่ใช่แบบสายเลือดเดียวกันนะคะก็ไปหาอ่านประวัติกันได้นะครับ ในแบบพวก YouTube อะไรประมาณนี้ครับ เอลสุ นี่แน่นี่แน่นี่แน่คอมโบแบบมั่วๆ อย่านะ อย่าเข้ามานะ ปุ้ม ดีก่อนละ เอื้อเออเอลสุระวังนะ ระวังตายในป่านะ ปุ่ม เรียบร้อย หัวเราะอย่างชอบใจ Aoi แบบ คอสตูม หนีก่อนแล้วละ ถ้ายังไหวก็สู้ต่อไม่สู้แล้วหนีอย่างเดียวตอนนี้ หนีแล้วละตอนนี้คือไม่อยู่เฉยๆแน่นอน เลือดจะตายแล้วคือโฮคุเป็นตัวที่บางมากบางกว่าแครี่อีกนะ บางแบบกระดาษทิชชู่เลย โหมันไล่ อุ้ยยังยังยัง เป๊บ เอลสุอยู่ไหนอย่ามาขัดขวางการฆ่า บอมจะแตกแล้วว้าย เออ เซิร์ฟ beta คือเซิร์ฟที่น่าเล่นที่สุด เพราะเจอแต่ตัวที่แบบดีๆทั้งนั้น ตีตีตีดิตีดิตีดิโอ้โห เฮ้ย อย่างแรงอ่ะเอลสูอ่ะบอกแล้วนะครับ โฮอาคุเป็นตัวที่บางมากบางยิ่งกว่ากระดาษทิชชู่อีก นะ รอเจอแน่เจอแน่เอลสุ